อันนี้ก็
อันนี้พี่เขามานั่งรอเลยนะครับ
อ๋อที่นะครับลูกค้านะครับลูกค้าจากไหนครับผมเดี๋ยว
อันนี้เขาประทับใจเสียงสัมภาษณ์เองเลย
อันนี้อันนี้แบบว่าต้องต้องต้องมานั่งจองไว้
อ๋อครับผมอันนี้คือ
ต้องจองเลยต้อง
ลูกค้าตัวจริงนะครับผม
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้
อ๋อ
มาแต่เมื่อคืนแล้ว
อ๋อต้องมานั่งรอเลยใช่ไหมครับ
อ่าเงินก็โอนก่อนให้เรียบร้อยหมดแล้ว
โอ้โห
ไม่รู้จะทำไง ยังไม่ให้อีกนะเนี่ย บอกยังไม่ได้ต้องรอก่อนเราก็เอง
ต้องต้องต้องมานั่งเฝ้าใช่ไหม
เออต้องเฝ้าเลย ไม่เฝ้าไม่ยอมให้เนี่ย
อ๋อโอเคครับ
ไม่ได้เลย
โอ้โห
ค้างคามากมายไม่อาจลืม เสียดายหลายสิ่งให้เพื่อนยืม ห่วงคนจะมองร้ายอายุปูนนี้ ห่วงลูกหลานมากมายจะหลีกหนี ร่างกายร่วงโรยยากินเป็นกำกำเศร้าซึมบ้านเมืองนี้แต่เรื่องช้ำๆช่างมงช่างมันเต้นรำกันเถิดนา วางลงวางลงวางมันลงไปก่อนเรื่องจะจิตไม่ต้องคิดวางไว้ไกลๆวางลงวางลงจัดชีวิตเป็นทรงใหม่ปล่อยชราออกมาเต้นออเดออไน
ครับผมก็อยู่ที่สนามหลวงสองนะครับผม ส่วนขยายนะครับร้านวินิจออโต้ซาวด์นะครับอืมผมไม่ได้มาอาทิตย์หนึ่งนะครับผมเนื่องจากคุณพ่อเสียนะครับผมก็ อ่าต้องขออภัย เอฟ ซี นิดนึงนะครับ วันนี้มารู้สึกโล่งตามากนะครับคือ ต้องถามช่างวินิจนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเคครับสวัสดีครับช่างวินิจนะครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พจน์นะครับสวัสดี
ครับผมทำไมวันนี้ทำไม
เอฟ
วันนี้ร้านมันโล่งๆไงไม่รู้ช่างวินิจ
พี่พจน์ ไม่ไม่เหลือเลยนะครับขายหมดนะครับ ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณลูกค้านะครับขายดีมากนะครับ
<laughs> คือ คือ ปกติเข้ามานี้จะเครื่องของเต็มเลยนะ
ต้องเต็มนะครับ ตอนนี้
ตอนนี้โล่งเลยนะ
ไม่ไม่รู้จะเอาอะไรมาขายเลยครับตอนนี้ปวดหัวไปหมดแล้วตอนนี้นะครับต้องต้องขออภัยลูกค้านะครับหลายๆท่านขอซื้อ
อ๋อ
power ขอซื้อตู้บอกได้เลยนะครับตอนนี้ไม่ไม่ได้จริงๆนะครับ
อืม <laughs>
power amp นะครับลงมาเท่าไหร่ไม่พอนะครับเมื่อวานลงมาอีก
คือ เออ
เดี๋ยวจะต้องสั่งอีกครับไม่ไม่ไม่ไหวเลยตอนนี้หมด
คือ มีมียอดสั่งจองเยอะนะครับ
ยอดสั่งจองเยอะมากนะครับเยอะจน
ครับผม
โอ้โหผิดผิดคาดเลยครับว่ามันมันจะถล่มทลายขนาดนี้
ครับผม ครับผมอันนี้ก็
อันนี้พี่เขามานั่งรอเลยนะครับ
อ๋อที่นะครับลูกค้านะครับลูกค้าจากไหนครับผมเดี๋ยว
อันนี้เขาประทับใจเสียงสัมภาษณ์เองเลย
อันนี้อันนี้แบบว่าต้องต้องต้องมานั่งจองไว้
อ๋อครับผมอันนี้คือ
ต้องจองเลยต้อง
ลูกค้าตัวจริงนะครับผม
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้
โอ้
มาแต่เมื่อคืนแล้ว
อ๋อต้องมานั่งรอเลยใช่ไหมครับ
อ่าเงินก็โอนก่อนให้เรียบร้อยหมดแล้ว
โอ้โห
ไม่รู้จะทำไงยังไม่ให้อีกนะเนี่ยบอกยังไม่ได้ต้องรอก่อนเราก็เอง
ต้องต้อง ต้องมานั่งเฝ้าใช่ไหม
เราต้องเฝ้าเลยไม่เฝ้าไม่ยอมให้เนี่ย
อ๋อโอเคครับ
ไม่ได้เลย
โอ้โหอันนี้อันนี้คือการันตีนะครับการันตีว่าขายดีแน่นอน
อ่ะ อ่ะ อันนี้ต้องขอบคุณพี่เขานะครับพี่เขาไปแอบไปฟังร้านอื่นเขาบอกแอบไปฟังสี่หมื่นกว่าแต่มาเจอหมื่นกว่าบาทช่างวินิตนะครับนี่นี่มาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ
อ๋อ อืม <laughs> อ๋อครับผม
แล้วก็ใจดีมากนะครับแบ่งให้เจ้าอื่นก่อนแย่งกันตั้งแต่อาทิตย์ที่ผ่านมาพี่เขาก็เสียสละให้อีกเจ้าหนึ่งก่อน
<laughs> ครับผม อ๋อ เออครับผม
<laughs> หลายหมื่นอยู่ครับหลายหมื่นอยู่
เอ่อ ครับผมเพื่อเพื่อจะให้ได้เสียงคุณภาพนะครับ อันนี้ก็กำลังประกอบนะครับตู้ของเอ่อ
อ่า บี วี นะครับปาร์ติเคิล
บีวี Particle นะครับ
อ่าชุดโน้นเลยครับโปโปนะครับยังยังพอมีแบ่งอยู่
อ๋อตัว ตัวโปรตัวไหนครับช่างมี
อ่าตัวนี้ครับยังพอมีแบ่งอยู่
โปรตัวนี้นะครับ
นะครับ อ่าสองหมื่นหนึ่งห้านะครับยังพอแบ่งอยู่
อ๋อ
มันเรื่องงานชื่อเอาไว้ กินเหล้าหลายที่เป็นเหล้าตักถึงตำรวจจับยามที่รักแดงเสียไปตาวันแน่เมาแห้งๆจนมูนี่ฮะแต่เจ็บท้องคือจะเป็นแม่งจะได้โอได้เห็นมันเป็นจังใดมีหมดลูกมันมาเป็นเรื่องงานชื่อเอาไว้
เรียกว่าชุดนี้
ใจสมอง
เรื่องเรื่องพลังเสียงนะครับผมบอกได้เลยไม่ต้องพูดถึงแล้วตอนนี้
<laughs>
ต้องถามว่าทำยังไงจะมีของขายดีกว่าตอนนี้นะครับ
เออ
ตอนนี้เรื่องเรื่องเรื่องการโปรโมทสินค้าเรื่องอะไรไม่ไม่ต้องคำนึงถึงเลย
อืม ไม่ต้องคำนึงแล้วเพราะว่าเออ
ใช่ครับตอนนี้คือลูกค้าอ่าสุดละมาถึงขีดสุดของวิดีโอโตซาว
เออใช่ใช่ใช่
ตอนนี้คืออย่างเดียวที่เราต้องทำคือหาสินค้ามาขายให้ได้
หาหาสินค้ามาให้ลูกค้าให้ได้นะครับ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้
คือ ตอนใกล้ปีใหม่ด้วยนะตรงนี้
ใช่ครับอ่าเรื่องเสียงลูกค้าประทับใจแน่นะครับอ่าอันนี้เกินเกินคาดนะครับอันนี้จากจากปากของลูกค้าทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามานะครับยังมีลูกค้าที่รออีกเยอะมากนะครับผมผมผมขอเวลาอีกนะครับตอนนี้
ครับผม ครับผม เออ
สั่งสั่งตู้ไปอีกโรงงานหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้สามที่ไม่ทันจริงๆนะครับส่งส่งอีกโรงงานหนึ่งอยู่
อ๋อครับ ครับผม ก็ก็เรียกว่าช่วงนี้มันมันใกล้ช่วงปีใหม่นะครับก็อาจจะ
อ่าแล้วก็เราเราก็ยังเน้นคุณภาพเหมือนเดิมนะครับเรื่องเรื่องพลังเสียงเรื่องอุปกรณ์
อาจจะ ครับผม คือถึงจะสั่งจองเยอะยังไงคุณภาพเราก็เน้นเหมือนเดิมนะครับ
อ่าเน้นเหมือนเดิมครับผมอ่าพี่ถามพี่เขานะครับผมนั่งทำนะครับ
ครับผมอันนี้ก็คือลูกค้านะครับมานั่งรอ
อ่าอันนี้อันนี้คือยกแล้วนะครับอ่าอันนี้อันนี้ของพี่เขานะครับ
แต่เสียงนอนไม่หลับกลัวไม่ได้ นอนตั้งแต่เมื่อวานก็มาทวงเมื่อวานแล้ว
โอ้โห
เมื่อคืนนี้นะครับ
ต้องมานั่งเฝ้านะครับ
เมื่อเมื่อคืนนี้สองทุ่มกว่านะครับพี่เขามารอบรอบเมื่อวานรอบหนึ่ง
อ๋อครับผม อ๋อมาหลายรอบนะ
ครับวางเงินเรียบร้อย
โอ้โหยอมรับยอมรับสุดยอดนะครับ
วางเงินแต่ไม่ได้ของนะครับอันนี้อันนี้คือต้องยอมลูกค้านะครับแล้วก็
อ๋อ อันนี้ อันนี้วางเงินวางเงินเรียบร้อยนะครับ
อีกเจ้าหนึ่งก็มาเมื่อคืนต่อจากพี่เขานะครับก็เดี๋ยวจะมีคลิปส่งให้นะครับ
ครับผม ครับผม
ไม่ต้องกลัวเรื่องเรื่องคุณภาพนะครับตอนนี้ ต้องต้องถามว่าช่างวินิจจะมีของให้ไหมนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องถามเรื่องอื่น
ครับผม
นะต้องถามเรื่องคิวนะครับ บอกได้เลยว่าหนึ่งลูกค้าต้องจองเท่านั้นนะครับ ตอนนี้
อืม
ผมย้ำเลยนะครับ ต้องจองเท่านั้นไม่งั้นไม่ได้นะครับ
ต้องจอง ครับผม
ไม่ได้เล่นตัวนะครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับ
คือคือเราต้องขึ้นหัวข้อคลิปนะครับ ว่าต้องจองเท่านั้นนะครับถึงจะได้
ต้องจองเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ผมเน้นคำนี้เลยต้องจองเท่านั้นไม่งั้นไม่ได้
เออ ไม่ได้แน่นอนนะครับ
นะส่องดูข้างในนะครับอันนี้มีเจ้าของนะครับเนี่ย
ครับผม ครับผม คือตอนแรกเอ่อผมมานี่คือของจะล้นแทบจะล้นนะครับ ตอนนี้โล่ง
อ่าข้างหลังนะครับสามห้องไม่มีแล้วนะครับ
<laughs>
ตู้สามห้องหมดเกลี้ยงนะครับไม่มีนะครับตอนนี้ขนออกมาขายหมดแล้ว
ตอนนี้เอ่อตอนนี้เกลี้ยงนะครับก็เดี๋ยวจะมีภาพนิ่งนะครับ ก็คือภาพนิ่งช่างวินิจส่งมาเยอะเดี๋ยวผมจะเอ่อเอาลงสลับกับคลิปนี้นะครับก็คือ
ตอนนี้ก็
การันตีว่าขายดีแน่นอนนะครับ
ตอนนี้ Particle ไม้อัดไอไอตู้ไม้อัดแท้กระแทกข้างเหลือแค่คู่เดียวนะครับพี่เขาจองไว้แล้วนน
โอ้โห อ๋อ
ผมต้องยกหนีเลยนะครับพี่เขาไม่ยอมแล้ว
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
นี่นี่ครับต้องต้องยกหนีนะครับพี่เขาไม่ยอมแล้วนะครับ
อ๋ออันนี้อันนี้
อันนี้ของผมเลยนะเนี่ยเนี่ย
อันนี้เขาไม่ยอมแล้วยังไงต้องเอา
อ๋ออันนี้ อ๋อ ต้องต้องจองเลยใช่ไหมครับ
อ่าไม่ให้เปิดให้ฟังด้วยวันนี้
โอ้โหต้องรีบจองเลยนะตัวนี้คือ
นี่ของพี่เขานะครับ อันนี้คือยกให้พี่เขาแล้วพี่เขาไม่ยอมแล้วนั่งเฝ้าแล้วนะครับ
อ๋อตัวนี้ด้วย อ๋อนั่งเฝ้าเลยใช่ไหมครับ ตัวนี้โอ้โหตัวนี้
นั่งเฝ้าแล้ว นี่แหลกนะครับ
โอ้โห
อุปกรณ์ power อันนี้พี่เขาไม่ยอมแล้วไม่ให้เปิดด้วยวันนี้
เรียกว่าจองเลย โอ้โห
เก็บเลยผมต้องรีบประกอบนะครับ
คือ อ๋อต้องรีบรีบรีบประกอบเลย เพราะว่ากลัว
อ่ารีบประกอบให้นะครับไม่ทันจริงๆ
กลัวไม่ได้นะครับ ก็คือ อันนี้คือลูกค้าต้องจองก่อนนะครับ ล่วงหน้านะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับผม
ขอขอล่วงหน้านิดนึงนะครับตอนนี้ไม่ได้จริงๆนะครับสั่งเลยครับว่าอยากได้แบบไหนนะครับ
โอเคครับ วันนี้เรามาดูการทำงานของช่างวินิจนะครับ ก็คือการันตีคุณภาพเสียงนะครับ แล้วก็เน้นงานเนียนคุณภาพอยู่แล้วนะครับ ไม่มีการลดสเปคใช่ไหมครับ ช่างวินิจ
ไม่ไม่ลดครับมีแต่จะเพิ่มนะครับ
<laughs>
อ่าเพราะหนึ่งตอนนี้ก็คือหาหา power ไม่ได้อ่าแต่ยังคงคงราคาเดิม
เออ ครับผม
power ตอนนี้ได้ class H เลยนะครับมีรุ่นเดียวเลยอ่าสำหรับท่านที่ซื้อตอนนี้นะครับได้กำไรแน่นอนนะครับเป็น
ครับผม
class H เลยนะครับ
โทษครับ
อ่า class H เลยนะครับอ่าทุกรุ่นเลยนะครับผมให้
ไมโครเทคนะครับ
class H เลยตั้งแต่หมื่นสองหมื่นหนึ่งขึ้นมา
ก็คือเอ่อ
เป็น power เออ power amp class H ทั้งหมด
ทุก ทุกราคาก็คือให้ให้ค่าเฮดหมดนะครับ
อ่าเพราะว่าตอนนี้ไม่มี power แล้วนะครับ
อันนี้ ครับผม
โรงงานก็ไม่มีของที่จะให้นะครับ ผมเลยอ่าหยวนหยวนกันไปนะครับเป็นเป็นของขวัญปีใหม่
อ๋อครับผม
นะครับใครจองช่วงนี้ก็จะได้ power ตัวนี้เลยนะครับเป็น class H
อืมเรียกว่าเรียกว่าเป็นของขวัญปีใหม่ที่สุดยอดแล้วกันนะครับ
อ่าเป็นเป็นเป็น อ่าครับเป็นของขวัญปีใหม่นะครับมีคอร์สด้านหลังนะครับตัวนี้
ครับ
อ่าให้ให้ลูกค้าดูนิดนึงนะครับรีบจองด่วนนะครับเดี๋ยวอ่าผมจะจองอีกประมาณสักสักสี่สิบตัวนะครับก็น่าจะปิดฉากปีใหม่ปีนี้นะครับอ่าลูกค้าลองลองนั่นมานะครับยี่สิบสามสิบตัวก็น่าจะปิดฉากปีนี้เลยนะครับแล้วผมจะประกาศหยุดน่าจะวันที่
ครับ อืม ครับผม
ไม่เกินยี่สิบเจ็ดนะครับผมจะหยุดประมาณยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดธันวาผมจะปิดร้านเลยนะครับจะไม่ขายเลยนะครับปีนี้จะไปทำบุญ
คือจะเคลียร์ของส่งก่อนใช่ไหมครับ
ครับเคลียร์ของส่งยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดร้านน่าจะปิดนะครับวันที่ยี่สิบหกผมว่าจะปิดแล้วจะขึ้นไปทำบุญที่
ครับ ครับ ครับผม ออืม
อ่าอีสานนะครับปีนี้ผมจะขึ้นทำบุญที่อีสาน
ครับผมครับ ครับผม อันนี้ก็เป็น
นะครับก็รีบหน่อยนะครับอ่า
ครับผม โอเคครับ
ก็ก็น่าจะปิดวันที่ยี่สิบหกน่าจะปิดอย่างเป็นทางการนะครับประกาศเลยนะครับวันที่ยี่สิบหกปิดร้านนะครับ
ยี่สิบหกปิดร้านแน่นอนนะครับ
อ่าปิดร้านเลยนะครับแน่นอนนะครับยี่สิบหกธันวา
เอ่อช่วง ช่วงนี้ก็ให้รีบจองก่อนนะครับผม
อ่ารีบจองนะครับยี่สิบหกธันวาผมปิดนะครับขึ้นอีสานนะครับสองจังหวัดนะไปทำบุญนะครับ
ครับผม
อ่าใครจะร่วมทำบุญวันนี้ก็ก็ไลน์มาสอบถามนะครับผมจะไปสร้างอ่าปู่พญานาคนะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์
ครับผมติด อืม ครับผมติด
อ่าร่วมร่วมทำบุญได้นะครับอ่าว่า
ครับผมติดต่อสอบถามกับช่างวินิตมาได้นะครับ
สอบถามนะครับสอบถามได้ว่าใครอยากรวยนะครับ คุยโทรมาคุยกับผมต้องบอกเลยใครอยากรวยนะครับโทรมาหาผมนะครับรวยแน่นอนนะครับเออ
ครับผม ครับผม โอเคครับครับผม
ฝากด้วยนะครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี นะครับ ผิดคาดจริงๆนะครับวันนี้ปีนี้นะครับก็ ฝากขอบพระคุณทุกท่านนะครับเอฟซี
ครับผม
พี่พจน์นะครับ เอฟซีร้านวิดีโอโตซาวขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอบพระคุณจากใจครับ
ครับผม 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 ขอบคุณครับ สวัสดีครับช่างวินิตนะครับ
D J John Paul Remix.
Yeah.
Activate.
อืม
ชุดเนี้ย อันนี้คือเปิดให้ฟังตรงนี้แต่ทางบ้านโอนกันเต็มเลยตอนนี้ อันนี้ต้องจองอย่างเดียวนะครับ
เรียกว่าขายดีนะครับ ของร้านช่างวินิตนะครับ
เปิดไว้ก่อนก็ได้พี่พจน์
ฟังยังไม่ทันจบเลยไหมลูกค้าโอนตังค์เลยไหม
อันนี้อันนี้อันนี้ของจริงนะครับอันนี้ลูกค้าลูกค้าโอนนะครับหมื่นสี่เก้านะครับ
ลูกค้า อ๋อลูกค้า โอ้โห
พร้อมค่าจัดส่งนะครับไม่ต้องมาฟังนะครับต่างจังหวัดนะครับ
อ๋อครับ
โอนเงินได้พร้อมส่งทันทีนะครับพรุ่งนี้จัดส่งให้นะครับ
ครับผม โอเคครับ ก็เรียกว่าลูกค้าเต็มหน้าร้านนะครับ ก็คือ เอ่อช่วงนี้ต้องสั่งจองอย่างเดียวนะครับผม
จองอย่างเดียวนะครับเน้นจองอย่างเดียวนะครับไม่งั้นไม่ได้นะครับ
ชุดนี้เหรอ ชุดนี้จะมีมิกเซอร์ด้วย
ชุดนี้สองหมื่นแปดพันนะครับ สองหมื่นเท่าไหร่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย
ได้ power cut head นะครับ
Power Cut Head ครับ
บ่ได้อีหลี ให้คนบ่ฮักให้เขาเบิดคักแล้วบ่ หัวใจ
อ่าอันนี้ให้พี่พจน์ดูนะครับ อันนี้ผมผมจะเป็นการอ่า
อ๋อ
ให้ให้ดูว่าลูกค้าโอนจริงไหมนะครับนี่คือชุดนู้นนะครับค่าส่งสองพันนะครับอ่า
ครับผม ครับผม เอ่ออันนี้ลูกค้าโอนมาจริงๆนะครับ
ต่างจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคใต้อีสานนะครับ
ครับผม
ทั่วประเทศนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าวินิจออโต้ซาวด์ไม่ต้องกลัวผมโกงนะครับ <laughs> ผมคือผู้ให้นะครับไม่ต้องกลัวผมโกง
ครับผมไม่ต้องกลัวแน่นอนนะฮะ
อ่านะครับนี่คือลูกค้าโอนแล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับ
อันนี้โอน โอนจริงนะครับโอนจริงนะครับผม
อ่าอันนี้ไม่ต้องมาที่ร้านนะครับ <laughs> โอนจริงนะครับ
ครับผม อันนี้ก็เป็นการการันตีนะครับ
ยังบ่มีทางเลื่อนให้ใจฟื้นขึ้นมาได้เลย
วินิจออโต้ซาวด์นะครับ
ให้เขาเบิดใจ เขายังทิมน้องสายไอเอ่ยใจน้องพังคักอีหลี
ใจเราเอ๋ยเขาไม่เคยใจดีชาติหน้ามีขอให้อายสมหวังทิ้งคนนั้นที่คิดถึงเขาจังในความหวังความคิดถึงแค่เธอชาตินี้เจ้าบ่ฮักอายเดียว
สี่คูณสี่ได้เลยชุดนี้ไม่พีคด้วย นครราชสีมานะครับ
อันนี้ลูกค้าโอนตังมานะครับ
ส่งพรุ่งนี้
แล้วโทรเช็ค
ส่งวันจันทร์วันอังคารบ่ายๆก็ถึงแล้วครับ อ่าอังคารบ่ายๆก็ได้รับของครับส่งพรุ่งนี้นะครับ อ่าอ่าโอเคขอบคุณมากพี่เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ ครับครับ อันนี้คือโอนจริงส่งจริงนะครับ
โอนจริงส่งจริงนะครับช่างวินิจ
อ่าเร็วด้วยนะครับไม่ต้องรอนะครับผมมีสินค้าพร้อมส่ง
ครับผม
อันนี้คือชุดเนี้ยพี่ พี่ต่อได้เลยไม่ต้องเพิ่ม power ก็ได้ถ้าคิดว่าจะนั่นถ้าคิดว่าพอใจในพลังเสียงแต่ผมก็บอกว่าแรงแล้วแหละแรงแรงอันนี้ class H ครับแรงมากนะผมต่อสี่ใบ
กราบวิงวอนเทพ
เหลือกลางอยู่ใบหนึ่งพอดีตรงนู้นน่ะตะกั่วมันเชื่อมไม่ติดอยู่นิดนึงอ่าอีกอีกหัวหนึ่งมันไล่สะพานหนึ่ง
และเธอฮักกันเนี่ยเด้อฮักกันชั่วฟ้า มาลา
power ยังเหลือนะครับ
คืนวัน
ยังไม่ถึงเออยังไม่ถึงขีดแดง power ยังยังได้อยู่อันนี้เขาเรียกอิ่ม
ให้ฮักแต่เจ้า เลยหลายบ่ลืมได้เลย ใจเอ๋ยจะมาถึงวันนั้น
นี่คุ้มเลยครับพี่ต่อได้เลย หรือถ้าพี่อยากเปิดทั้งวันทั้งอะไรก็เพิ่ม power อีกตัวหนึ่งก็ได้อย่างเงี้ย
จำต้องชา
อันนี้แต่อันนี้ก็เหลือนะครับถ้าคิดว่าพี่ไม่ได้ไปเปิด โชว์ใครหรือไปแข่งกับใครพี่ก็สบายสบายครับ อันนี้สองแปดห้าอ่า
จะ พร้อมแล้ว อ่ะพร้อมแล้วเพลงเข้ามานะ ค้างคามากมายไม่อาจลืม เสียดายหลายสิ่งให้เพื่อนยืม ห่วงคนจะมองร้ายอายุปูนนี้ ห่วงลูกหลานมากมายจะหลีกหนี ร่างกายร่วงโรยยากินเป็นกำกำเศร้าซึมบ้านเมืองมีแต่เรื่องช้ำๆช่างมงช่างมันเต้นรำกันเถิดนา วางลงวางลงวางมันลงไปก่อนเรื่องจะจิตไม่ต้องคิดวางไว้ไกลๆวางลงวางลงจากชีวิตเป็นทรงใหม่ปล่อยชราออกมาเต้น all day all night